สวัสดีครับก็อยู่กับบูมบูมออโต้นะครับผม วันนี้เราจะมา ทำการทดสอบไล่แคมตัวเดียวนะครับ มีแคมของ KDR นะฮะ ใส่ ปลาวาฬตัวนี้ เป็น LED ครับ เดี๋ยว เราต้องถอด ชุดบังลมมาก่อนนะครับ ก็ถอด มันถอดยากหน่อยนะครับ แล้วผมก็ไม่เคยถอดด้วย นี่ครั้งแรก เอามาถอด ดูนะว่า ต้องถอดตรงไหนบ้าง ผมว่าตรงนี้มันแยกนะ
มาหานี่มายัดเบียร์กินนะ
เราต้องถอดคอนโซลกลางออกก่อนนะครับ นี่เราก็จะเจอน็อต2ตัวนะครับ
เอาไปอ่านหนังสือเนี่ยมันอุตส่าห์ไปแล้ว
ออกแล้วครับ
เซฟเท่านั้นนะ
แล้วก็ ต่อไปนะครับที่นี้
แกกันดูเดือดนี่วะ
วัดอาหารปลาเนาะ
จะมีน็อตอยู่ ข้างบนข้างล่างนะครับ
เอาเบียร์
ที่สำคัญนี่ต้องอย่าให้หายครับ ก็ต้องจำให้ได้ครับว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนแต่ส่วนมากมันเท่ากันนะครับ จะเป็นแบบนี้หมดเลย
ไอเบียร์แบงค์
เกือบทั้งหมดนะครับแต่ไม่หมดน้ำไม่หมดนะครับ ลิ้นเริ่มพันกัน ต้องการ น้ำดื่ม เฮ้ย โอ้
โอ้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 
หยิบมาหยิบมา ต้องเสร็จ ทำมาอะไรเยอะชิบหาย
นกขู่มาสู้นิดนึงนะ
เอาอีก2ตัว ตอนนี้ไปต่อไม่ได้ครับ ลองงม
ข้อนี้ขอควายข้อ10ขอ
อันนี้ดึงออกแต่ติดน่าจะมีน็อตอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยว ผมว่าจะลองแกะข้างหน้าดู
อันนี้ขอควาย
ออกมาแล้วครับมันต้องถอดข้างหน้าออกมาก่อนนะครับ ดึงแรงๆหน่อยนะครับ
มันแน่นครับ
แล้วก็จะมีน็อตยึดตรงคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลตัวนี้นะครับจะมีน็อตยึดอยู่ข้างหน้า ถ้าเราดึงมันเนี่ยน่าจะหักนะครับ
แป้งขอควายเนาะ
มันก็ทำมา ถอดยากเหลือเกิน
กดนี้แป้งขอควายเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
รู้สึกว่ากันสั้นนี้แปลงสั้นคือเขา
รู้จะรู้ว่า ความนี้ ไปกู มันคือแต่เข้าไปงานเนาะ บอยข้องกูบอกเข้าใจ มันบอกดีเขาเห็นอยู่
มีผมแกะครั้งแรกจริงๆนะ ออกแล้วครับ ส่วนกลาง พอส่วนกลางออกหมดก็ทีนี้ก็จะเหลือ บังลมข้างนะครับบังลมข้างน่าจะมี ที่ยึดอยู่กับไฟเลี้ยว เท่าที่ผม คาดเดานะ อ๋อมันจะเป็นลูกยางนะครับ เดี๋ยว อ๋อผมไล่ไปดูจนถึงตรงนี้ครับมันต้องถอดเหล็กตรงนี้ออกนะครับ เหล็กตัวนี้มันจะถ้าเราไม่ถอดเหล็กตัวนี้เราจะไม่สามารถไขน็อตตัวนี้ออกได้นะครับสองตัวมันจะติดกับ ชุดบังลมข้างนะครับ เดี๋ยว อันนี้เอาเหล็กออกแล้วนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับมันจะ ติดตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ไขน็อตตัวที่ตัวนี้ออก มันก็จะดึงออกอย่างนี้นะครับ ผมว่าน่าจะมีข้างล่างอีก ก็ ออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ไม่มีน็อตนะครับจะเป็นที่ล็อก แล้วก็จะมีน็อตไอตัวยึดสีดำๆนะครับอยู่ตรงนี้ ก็มาเริ่ม modify เลย
แก้ฟังเยอะ
เดี๋ยว ถอดเบอร์8ก่อนนะครับ
เดี๋ยวแก้ฟังเดียว ทั้งคอบอแก้
ถอดมา หน้าตามันก็จะเจอโซ่ลาลิ้นนะครับกับ เฟือง แล้วเราก็จะถอดตรงนี้ครับเพื่อดู mark นะครับ ครับผมก็ถอดไอ้ตรงนี้แล้วนะครับ ที่ปิด ที่ขันจานไฟนะครับ แล้วก็ ที่คิดไว้นะครับว่าจะ มี modify กองนะครับ กองของ125เนี่ยมันจะยาว ขึ้นมานี่เลยนะครับประมาณ ผมจะเอา กระดาษออกนะครับแต่ว่าจะใส่ตรงนี้ไว้นะครับ เอาแค่กระดาษออกนะครับ แล้วก็ จะตัดตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นท่อตรงอย่างนี้เลยนะครับไม่ให้มีตรงข้อต่องอๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหลอกเซ็นเซอร์ให้ดูนะครับว่ามันได้ผลจริงหรือไม่ แต่ตอนนี้เดี๋ยว ต้องมา หมุน
มา
ตั้ง mark แล้วก็คลาย ปลาวาฬตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง เซตเดียวกับ MSX นะครับ มันจะมี คล้ายๆเวฟ 110i นะครับจะมีน็อตตัวดันโซ่ตัว ดันน้ำมันกระบอกดันโซ่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่
เดี๋ยวว่าที่กองก็เดี๋ยว
ให้เราคลายออกนะครับ
ของยังกลับของเขาบ่
ถ้าเราไม่คลายออกเนี่ยโซ่เรามันจะตึงตึงแล้วเวลาเราไป ตีหรือไปกระแทกเนี่ยมันจะทำให้โซ่หย่อนนะครับ
ช่างมัน ฟิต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 บ่
ต้องแกะฝาครอบตัวตั้งวาล์วออกด้วยนะครับเพราะว่าเราจะตั้งวาล์วใหม่นะครับ เมื่อเรา ลงแคมนะครับเราต้องทำการตั้งวาล์วใหม่ทุกครั้งนะครับ หรือ แต่ว่าเพราะว่าแคมบางตัวมันอาจจะยกสูงนะมันอาจจะใส่เข้าไปแล้วมันอาจจะติดตรงนี้นะเราต้องคลายน็อตกระเดื่องออกนะครับแล้วก็ปรับตัวตั้ง ไอ้กระเดื่องด้วยนะครับ คลายออกเลยนะครับตรงนี้นะครับ
เว้ย อันนี้มันเติมเข้าบริษัทเลยบ่
อันไหน
เป็นเบอร์9นะครับ
บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยว มันจะรูดนะครับเราต้องมีอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ ใช้บล็อกเล็กนะครับ เบอร์9
แต่โคเล่เป็นถึงแต่โคเล่เป็นถึงปันสล็อตทั้งหมด
ครับก็ถอดออกมาเลยนะครับพอเราคลายตัวตั้งวาล์วแล้วนะครับ แคมเดิมนะครับจะเป็นแบบนี้ จะมีตัวลดกำลังอัดอันนี้คือตัวลดกำลังอัดนะครับ เราต้องเอาลูกปืนจากแคมเดิมนะครับ เอามาใส่ ตัวแคมแต่งนะครับ วิธีถอดแคมผมก็ตีออกนะครับผมมี ตัวตีอยู่แต่ว่า บางต้องเอาออกให้ถูกนะครับไม่งั้นมันจะเสียหายนะครับกับแคมเราได้แล้วก็ลูกปืนด้วยนะครับ อันนี้ลองดูนะครับอันนี้เพื่อนผมมัน ให้ลองดูนะครับเพราะว่ามันขายยี่ห้อนี้อยู่ KDR Racing นะครับ แต่ผมว่าแคมลูกเดิมเนี่ยองศามันน่าจะเกือบเท่าๆกันหมดเลยนะครับมันอยู่ที่คนไล่นะว่า มันจะไล่ มันอยู่ที่คนไล่หรืออยู่ที่ช่างนะครับว่าเราไล่เข้าใจหรือเปล่า เราเข้าใจในรถหรือเปล่านี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ที่ตีของผมออกนะอ๋อเราต้องมีบูทตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าของอันนี้มันไม่มีครับ นี่ครับบูทตัวนี้สำคัญนะครับมันจะเป็น ศูนย์กลางระหว่าง เอาไว้ยึด เฟืองตัวนี้ครับเฟืองตัวนี้ถ้าไม่มีบูทเนี่ยมันจะหลวมนะครับอันนี้มีบูทมันก็จะเข้าไปในบูทได้เลย จะพอดีนะครับแต่ถ้าไม่มีบูทเนี่ยน็อตมันอาจจะโยกซ้ายโยกขวาเราก็ไม่รู้นะครับ จับคนเดียวนะมันก็จะยากหน่อย งี้นะครับ เนี่ยครับมันก็จะโยก เราก็อาจจะไม่รู้นะครับว่ามันตรงหรือเปล่า แบบนี้นะครับ โอเค
โรงเรียนก็บ่ไปอยู่อะ
อันนี้มันต้องตัดออกนะครับเพราะว่าผมเอาบูชเดิม125 มาใส่
เอออาทิตย์หนึ่งไปส่องมือนึงไปโรงเรียนนะ
นะครับ
มือสมองอะ
ฮะ
ตอนแรกว่าจะ
บอกตัวอาทิตย์หนึ่งไปส่องมือนึงเว้ยแล้ว
หรือถอดมา เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับ
ด้วยตัวแล้วเอาอันน้ำใส่อ่างไปเลยก็
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องล้างก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเศษเหล็กนะครับ
ตัวให้กบไว้ดีๆเด้อ อย่าให้มันรู้จักเสื้อไปพ่อคนมันจะได้เลย ดิปอนมันบ่เติมมันนะ
เดี๋ยว ผมจะไล่กระเดื่องด้วยนะครับ มาดิ มีลูกปืนด้วยนะครับอันนี้เพิ่งรู้นะครับว่า125ตัวใหม่นี่มีลูกปืนด้วย นี่ LED มีลูกปืนด้วยนะครับ
เอาลูกมาถึงผม
เราต้องคลาย ไอตัวตั้งออก
ว่ามันบ่ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็ ถอดกระเดื่องนะครับออกไปเจียนะครับ อย่าเจียเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะหักเอาของผมเคยทำหักมาแล้วนะครับ ที่หักไม่อะไรครับเพราะว่า วาล์วมันชนแล้วมันหักนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นลูกเดิมแคมเดิมนะครับ แล้วก็จะมีตัว E E นี่จะเป็น I เสียนะครับ I จะเป็น ID นะครับ ID ก็ข้างบนนะครับ ID I เสียนะครับ มันก็ใส่เข้าไปเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ก็เหลือใส่เฟืองนะครับใส่เฟืองแล้วก็อย่าลืมล็อกตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกปืนที่อยู่ใน กระเดื่องด้วยนะครับ แล้วก็ดู mark ก่อนนะว่ามันใช่ตัว T หรือเปล่า นี่ครับตัว T นะครับตรงขีดข้างบนนี้นะครับ ตรงขีดนี้นะครับ แล้วก็ใส่โซ่เข้าไปเลยนะครับ ก็ไล่ลมก่อนนะครับอันนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ยังมีอีกยังมีอีก เอ๊ะ แป๊บนึง เอียงขึ้นไป แบต ก็ตั้ง8กับ9เอ้ยตั้ง8กับ10นะครับ ID 8 I เสีย10นะครับ แย่ให้ดึงแบบฝืดๆมือนะอันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ ไม่ได้ผ่าไม่ได้ทำอะไรนะครับอันนี้รถเดิมๆเลยนะครับมีแคมตัวเดียวนะครับสเตอร์ก็สเตอร์เดิมนะครับ เพิ่งวิ่งได้
โอ้วิ่งไปกี่กิโล
เห็นไหมครับ น่าจะเห็น ก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ
คนที่เฟยเรียกเขาว่ามัน มันก็คือคนที่นอนด้วยกันกับเฟยทุกคืนนั่นแหละ
ก็ลองหมุนดูนะครับ ว่ามันวาล์วยันหรือเปล่านะครับ ต้องหมุนทุกครั้งที่ประกอบนะครับ เอาถีบคันสตาร์ทสิ
ไปฟัง
โอเค พอ ตอนนี้แบต เหลือน้อยมากนะครับ เดี๋ยว วิธีหลอกเซ็นเซอร์นะครับ ให้เรา หาตัวต้านทานมานะครับ ของผมเนี่ยจะมี 1K 2K 4K แล้วก็ 5K เอาไว้ไล่ แบบลูกใหญ่ๆนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำ ก็เลยไม่ค่อย ได้ไล่เลย ตัวต้านทานหายไปไหน แป๊บนึงครับ อันนี้ใส่ 1K เข้าไปนะครับ 1K ก็จะเป็นน้ำตาล เห็นไหมครับเนี่ย น้ำตาลดำ
แดง
แดงทองนะครับอ่ะติดเลย
สตาร์ทนะ
เดี๋ยว มันต้องจูนทางไหนเนี่ย เปิดออกดิ
เปิดฝั่งนี้
เอาตัดดิ ตัด ดิ เดี๋ยว
อากาศอะไร
ประกอบก่อนนะครับ อันนี้ 2K นะครับ
ปูนไปหมดจ้ะ
เดี๋ยวเราก็จะใส่กรองเข้าไปก่อนนะครับนี่ใส่ไปแล้วนะครับ ครับนี้ใส่ 2K เข้าไปนะครับเดินเบาได้นะครับปกติ ก็ไม่มีไฟโชว์นะครับไฟเครื่องไม่โชว์ นี่นะครับ เหมือนกับเราใส่กล่องเพิ่มน้ำมันนะครับถ้าเราหลอกตรงนี้นะครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ อันนี้คือหลอกว่าเครื่องยนต์กำลัง เย็นนะครับพอมันเย็นมันก็จะฉีดน้ำมันเพิ่มนะครับ ฟังเสียง เดี๋ยวผมขอ ปรับอันนี้หน่อยนะครับ ครับ คลิปหน้า รอดูนะว่าผมจะทำอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เผื่อมีประโยชน์นะครับเดี๋ยว อ๋อ คลิปหน้าผมอาจจะลง ความเร็วคันนี้นะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะลองดูให้กันเลย ลองให้ดูเลยนะครับ วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนครับ